ฝากพี่น้องติดตามช่อง YouTube ของผม roshideen madlah มีการสอนอัลกุรอาน การคุตบะห์รวมถึงการบรรยาย พี่น้องติดตามเอาไว้จะมีการแจ้งเตือนกับการสอนใหม่ๆทุกวัน ฝากทุกคนทุกท่านด้วยครับ
พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาผู้มีอีหม่านทั้งหลายผมขอสั่งเสียกับตัวผมเองแล้วก็บรรดาพี่น้องทุกคนทุกท่าน อิตตะกุลลอฮ์ ซึ่งหมายถึงว่า จงเป็นบ่าวที่ยำเกรง เป็นบ่าวที่ตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือสั่งเสียซึ่งกันและกันให้เราทั้งหลายเป็นผู้ที่มีความตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นผู้แสวงหานะเพราะการตักวาเนี่ยมันคือการที่เรานั้นเจริญรอยตามปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งห้ามเพราะฉะนั้น ในการตักวานั้นเนี่ยจะมีได้ในตัวเราเป็นคนที่ทำตามห้ามตามใช้ได้ก็คือเราต้องภาคเพียรต้องพยายาม เราต้องพยายามที่จะเรียนรู้ศึกษาเพื่อที่จะได้ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้ได้ นะถ้าหากว่าเราไม่รู้ข้อสั่งใช้จากอัลลอฮ์เวลาเราจะลงมือกระทำเราจะลงมือปฏิบัติเราก็ทำไม่ได้ทำไม่ถูก เพราะฉะนั้นการศึกษาจึงเป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมต้องเป็นผู้ที่คอยเรียนคอยศึกษาเรื่องราวของอัลลอฮ์และรอซูลอยู่โดยตลอดอย่างน้อยก็ต้องทบทวนสิ่งที่สำคัญเป็นเรื่องแรกในการเรียนก็คือเรื่องของการอีมานเรื่องของการศรัทธาเรื่องของอัลอากีดะห์หลักยึดมั่นเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถที่จะลงมือทำต่ออัลลอฮ์ตะอาลาได้อย่างสุดหัวใจ เมื่อรู้ว่าอัลลอฮ์สั่งใช้อะไร เราจะสามารถลงมือทำได้ไม่มีกตะขิดตะขวงในหัวใจของเขาเขาจะไม่มีข้อสงสัย เพราะเขานั้นมีหัวใจที่เชื่อที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ในเรื่องของอัลลอฮ์จึงเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นลำดับแรกที่สุดเลย เมื่อเราเรียนรู้รู้จักอัลลอฮ์แล้วศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างหัวใจเต็มสุดหัวใจแล้วพี่น้องครับต่อไปนี้เราก็เรียนรู้ว่าอัลลอฮ์สั่งใช้ให้เราทำอะไร นะและเราก็จะสามารถที่จะลงมือทำได้ลงมือปฏิบัติได้โดยที่ไม่มีข้อสงสัยใดๆในสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้สั่งใช้กับเรา อัลลอฮ์ให้ท่านนบีมาเป็นต้นแบบแบบอย่างให้กับเราในเรื่องอะไรเราก็จะสามารถทำได้โดยที่ไม่คิดในการที่จะมีข้อสงสัยข้อโต้แย้งถ้าหากว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ซอเฮียเป็นสิ่งที่ชัดเจนมาจากตัวบทและหลักฐานมาจากอายะห์กุรอานมาจากหะดีษของท่านนบีบนความเข้าใจของบรรดาเหล่าซอฮาบะห์อัลฮัมดุลิลละห์เรานั้นลงมือทำด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์เลย นะเพราะฉะนั้น จะสามารถลงมือกระทำได้อย่างสุดหัวใจนั้นก็เพราะว่าเราเชื่อศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างเต็มร้อย และประการต่อมาพี่น้องครับเรานั้นเนี่ยมีความเชื่อในเรื่องของอัลลอฮ์แล้วเรานั้นเรียนรู้ในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้แล้วเราก็ลงมือทำเมื่ออีกประการหนึ่งอัลลอฮ์สั่งห้ามอะไรเราก็ออกห่างจากสิ่งที่พระองค์นั้นทรงห้าม เราก็ต้องเรียนรู้ว่าอัลลอฮ์สั่งห้ามอะไรบ้างพี่น้องครับถ้าเรามาขมวดปมมาทำความเข้าใจนะ สิ่งแรกที่อัลลอฮ์สั่งใช้อัลลอฮ์สั่งใช้ให้ทำอะไรเนี่ยให้เราลงมือทำนะครับโดยผ่านแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือสิ่งที่เป็นบทบัญญัติคำสั่งใช้และก็เป็นสิ่งที่เป็นแม่บทก็คืออัลกุรอานรองลงมาจากอัลกุรอานก็คือสิ่งที่เป็นหะดีษเรียกว่าเป็นการกระทำคำพูดหรือการยอมรับลักษณะของท่านนบีนั่นแหละเรียกว่าซุนนะห์จะเรียกว่าซุนนะห์หรือจะเรียกว่าหะดีษไม่มีปัญหานะเรียกได้ทั้งคู่นั่นแหละแต่ประเด็นคือต้องย้อนกลับไปหาท่านนบีให้ได้ว่าสิ่งที่เป็นซุนนะห์หรือสิ่งที่เป็นหะดีษเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อ้างอิงมาจากท่านนบีจริงๆเป็นสิ่งที่ซอฮีฮ์ชัดเจนถูกต้องจริงๆนั่นแหละเราถึงจะเอามาสู่การกระทำการปฏิบัติเพราะฉะนั้นนั่นคือประเด็นที่สำคัญว่าเรานั้นลงมือทำเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาโดยการเรียนรู้จากสิ่งที่เป็นข้อมูลที่มันชัดเจนถ้าเป็นกุรอานก็ต้องตัฟซีรอธิบายให้รู้ให้เข้าใจว่าหมายถึงอะไรเป็นหะดีษก็ต้องมีการอธิบายว่าสิ่งที่เป็นหะดีษเนี่ยอัลลอฮ์นั้นให้ท่านนบีมาสอนเนี่ยและนั่นท่านนบีนั้นมีจุดประสงค์เรื่องอะไรอย่างไรเมื่อเราเข้าใจเหล่านี้เราจะสามารถลงมือทำได้นะลงมือปฏิบัติได้และไอสิ่งที่เราลงมือทำมันคือสิ่งที่ถูกต้องชัดเจนนะครับและอะไรที่อัลลอฮ์สั่งห้าม นะเราก็ออกห่างคู่กันไป แต่ในขณะเดียวกันกำลังจะชี้ให้พี่น้องเห็นอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการที่อัลลอฮ์สั่งใช้อะไรก็แล้วแต่เรื่องศาสนาเนี่ยพี่น้องครับจะทำอะไรก็แล้วแต่นะทุกอย่างจะต้องมีคำสั่งใช้ ถ้าเราลงมือทำอะไรนะครับโดยที่ศาสนาไม่ได้สั่งใช้ไปผูกไปโยงกับความเชื่อกับศาสนาและไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้นบีไม่ได้เป็นรูปแบบนบีไม่ได้กระทำเป็นแบบอย่างซอฮาบะห์ไม่เคยกระทำแต่เรากลับไปผูกไปโยงว่าเป็นเรื่องศาสนานั่นแหละเขาเรียกว่าบิดอะห์ นะมันคือสิ่งที่อุตริกรรมคือสิ่งที่มันเพิ่มสิ่งที่มันเติมไม่มีรูปแบบไม่มีคำสั่งอัลลอฮ์ไม่ได้ใช้อ่ะ เมื่ออัลลอฮ์ไม่ได้ใช้นบีไม่ได้สั่งให้ทำนบีไม่ได้มีต้นแบบแบบอย่างให้ทำและเราไปทำเนี่ยมันคือสิ่งที่เรากำลังไปเพิ่มเติมในเรื่องของศาสนา หลายคนบางท่านบางคนก็อาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะถ้าหากว่าทุกอย่างต่อไปนี้ถ้าจะทำอะไรต้องทำตามที่อัลลอฮ์สั่งใช้ทำตามที่นบีสั่งใช้และไอ้ที่มาพูดสอนศาสนาบนเวทีทำเรื่องของการอะไรครับนั่งเครื่องบินไปทำฮัจญ์อะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็พอเวลาถูกย้อนหรือจะย้อนสอนจะโต้ตอบก็ทำไมล่ะถ้าหากว่าจะทำตามคำสอนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเวลาทำไมไปทำฮัจญ์ถึงไม่ไปไม่ขี่อูฐไป นะอะไรลักษณะอย่างนี้นั่นก็คือคำพูดที่เป็นการโต้ตอบ แต่พี่น้องครับต้องทำความเข้าใจเรื่องของศาสนาหมายถึงสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลได้สอนได้สั่งเอาไว้ทั้งตัวบทที่เป็นกุรอานแล้วก็มีการตัฟซีรเอาไว้ทั้งตัวบทที่เรียกว่ามะตันนะจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็มีการสืบสายรายงานที่ซอฮีฮ์ที่ถูกต้องนั่นคือสิ่งที่เป็นหลักฐานหลักฐานสอนให้กระทำอะไรที่เป็นเรื่องของหลักเกณฑ์หลักการศาสนาปฏิบัติอะไรเนี่ยให้เรากระทำตามหลักฐาน ส่วนถ้าเป็นเรื่องของดุนยานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนกับเราบอกกับเราอัดดุนยากุมฟะชะนุกุมบิถ้าเป็นเรื่องของดุนยาของพวกท่านเนี่ยทำให้มันเจริญงอกงามไปทำไปนะเพราะฉะนั้นไอการนั่งเครื่องบินไปฮัจญ์การนั่งเครื่องบินไปอุมเราะห์มันคือเรื่องของทางดุนยาวิธีการมันไม่ได้เป็นข้อหุกกลมของศาสนา นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการจะทำอย่างไรทำไปเถอะไม่มีปัญหาวิธีการจะพูดสอนศาสนาไลฟ์สดทางเพจทางเฟซจะลง YouTube จะออกทีวีจะทำวิธีการใดนั่นคือวิธีการศาสนาไม่ได้มาเกี่ยวข้องแต่สามารถที่จะใช้เครื่องมือทั้งหลายนั้นมาเป็นความดีที่จะได้รับผลบุญในศาสนาได้ นะแต่ในขณะเดียวกันเรื่องเหล่านี้คือเรื่องของทางโลกทางดุนยา นะครับเราเปิดกว้างอิสลามเปิดกว้างอัลลอฮ์เปิดกว้างแต่ถ้าเป็นเรื่องของหลักการศาสนาจะปฏิบัติจะกระทำหรือจะเชื่ออะไรต้องอยู่ในตัวบทและหลักฐาน เพราะฉะนั้นต้องแยกเรื่องราวเหล่านี้ให้ออกและในขณะเดียวกันพี่น้องครับสิ่งที่เป็นคำสั่งห้ามก็เช่นเดียวกันเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องของสั่งห้าม นะมันก็คือสิ่งที่เราก็จะต้องออกห่างแต่ในขณะเดียวกันในเรื่องของดุนยา นะเรื่องของศาสนานะเวลากระทำนะให้ดูคำสั่งใช้ พอเวลามาทำปฏิบัติตัวใช้ชีวิตอยู่ในเรื่องของดุนยาเรื่องของดุนยาเนี่ยอย่างที่บอกฟะชะนุกุมบิที่ท่านนบีบอกทำให้มันเจริญงอกงามไปทำไป นะทำได้หมดทุกอย่างแหละจะค้าขายจะประกอบอาชีพจะทำมาหากินจะรับจ้างจะทำงานอาชีพใดศาสนาไม่ได้ห้ามขอว่าเป็นสิ่งที่มันฮาลาลไม่ได้ไปคดโกงใครไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นเรื่องของฮารอมสิ่งที่มันจะนำไปสู่การอะไรครับอบายมุขการพนันหรือสิ่งที่มันเป็นความผิดบาปต่างๆในศาสนาเพราะฉะนั้น ชีวิตของเราในดุนยาเรียกว่าเปิดกว้าง ทำได้ทุกอย่างเลยพี่น้องครับเว้นแต่ว่าศาสนามาสั่งห้ามให้เราห้ามปฏิบัติ นะอย่างที่บอกไปแล้วว่าไอ้สิ่งที่ทำในเรื่องของดุนยาอย่าไปเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยอย่าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันเป็นเรื่องของระบบที่มันเอารัดเอาเปรียบการละเมิดสิทธิ์คนอื่นนะหรือการพนันหรือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ผิดศาสนาด้วย แต่ตรงกันข้ามกันอะไรที่ถูกกฎหมาย ก็ไม่ใช่ว่าจะถูกศาสนาเสมอไป ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของหวย นะเรื่องของหวยเรื่องของนะ สารเสพติดบางอย่างที่เขาอนุญาตที่เขาอนุมัตินะครับว่าเป็นสิ่งที่เป็นสารเสพติดที่ถูกต้องนะหรือกฎหมายอนุโลมให้ไม่ถือว่าผิดกฎหมายขายได้สูบได้เสพได้อะไรลักษณะแบบนี้เพราะนั้นมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายแล้วจะถูกศาสนาเสมอไป นะครับต้องแยกให้ออกแต่ถ้าเป็นสิ่งที่มันผิดกฎหมายเนี่ยอิสลามก็ถือว่าผิดและอะไรที่มันอนุญาตทางกฎหมายมันก็ไม่ใช่ว่าจะฮาลาลกับศาสนาเสมอไปเพราะอย่างเรื่องของหวยมันก็คือระบบการพนันสิ่งที่ศาสนาห้ามนะอิสลามเรามุสลิมเราจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้แต่เราก็ยังเห็นพี่น้องมุสลิมของเราไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ถึงเวลาก็ยังไปเล่นถึงเวลาก็ยังไปซื้อถึงเวลาก็ยังไปอุดหนุนรัฐบาลเขาว่าอย่างนั้นนะไปอุดหนุนรัฐบาลแต่มันก็คือสิ่งที่เป็นความผิดเพราะมันเป็นการเสี่ยงทายมันเป็นการเสี่ยงอะไรครับเป็นเรื่องของการพนันไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยนะแต่เราก็ต้องลงทุนลงมือลงแรงนั่นแหละคือสิ่งที่มันจะนำไปสู่สิ่งที่เป็นการกดกิ้วของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้มันคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเราต้องมีความเชื่อต้องมีศรัทธาแล้วก็ลงมือกระทำปฏิบัติให้อยู่ในขอบเขตของศาสนาถ้าเป็นเรื่องของศาสนาอย่างที่บอกไปแล้วลงมือกระทำตามสิ่งที่มีคำสอนอะไรที่ศาสนาไม่สอนอย่าทำ และอะไรที่เป็นเรื่องของดุนยาเปิดกว้างทำได้ แต่สิ่งที่ศาสนาห้ามก็ออกห่าง นั่นแหละคือสิ่งที่อัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกล่าวเอาไว้อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมในอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกล่าวเอาไว้พี่น้องครับวะมา อาตากุมุรรอซูลุฟะคุซูฮุวะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮู นั่นคืออายะกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสั่งใช้บอกกับพวกเราว่าอะไรที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมา นบีนำอะไรมาล่ะสิ่งที่ท่านนบีนำมาให้กับพวกเราอ่ะคือเรื่องศาสนา และอัลลอฮ์ก็บอกกับเราสั่งใช้กับพวกเราวะมาอาตากุมุรรอซูลฟะคุซูฮุอะไรที่ท่านนบีได้นำมาเนี่ยพวกท่านทั้งหลายยึดมั่นเอามาสู่การกระทำเอามาสู่การปฏิบัติ วะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮูและอัลลอฮ์ก็บอกอะไรที่อัลลอฮ์ให้ท่านนบีนั้นมาสั่งห้าม นะ อัลลอฮ์ให้ท่านนบีเนี่ยส่งท่านนบีมาสั่งใช้ให้ทำและก็ส่งท่านนบีมาสั่งใช้ให้กับพวกเราอะไรที่สั่งห้ามด้วยอะไรที่เป็นข้อห้ามนบีก็สั่งเอาไว้ด้วยหน้าที่ของเราก็ต้องออกห่าง เพราะนั้นอะไรที่ท่านนบีห้ามเอาไว้นะเรื่องของศาสนาก็คือสิ่งที่เป็นบิดอะห์สิ่งที่มันไม่มีในร่องในรอยในแนวทางสิ่งที่มันจะนำพาให้เราออกไปจากหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาการที่ไม่เจริญรอยตามปฏิบัติตามท่านนบีไม่ปฏิบัติตามคำสอนของอัลลอฮ์นั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้เราออกหันเหออกไปจากศาสนาของอัลลอฮ์ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับเรานะต้องระมัดระวังตัวเราเองวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์มีโอกาสได้เรียนมีโอกาสได้ฟังมีโอกาสได้นะหันมาสู่สุเราหันมาอยู่กับการฟังคุตบะห์กับการฟังศาสนามีกิจกรรมงานที่ไหนมีการบรรยายที่ไหนยังมีโอกาสได้ไปร่วมยังมีโอกาสได้ทำยังมีโอกาสได้ฟังอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์นี่คือความดีนะเพราะคนที่อยู่กับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ได้เนี่ยอัลลอฮ์บอกกับเราสอนกับเราไว้ฟัซกูรูนีอัซกุรุกุมอัลลอฮ์บอกว่าดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่รำลึกถึงข้าและข้าก็จะรำลึกถึงพวกเจ้าเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าพี่น้องได้มานั่งอยู่ในสุเราพี่น้องได้ไปฟังบรรยายพี่น้องได้เปิดกุรอานฟังอยู่ที่บ้านพี่น้องได้เปิดบรรยายเปิดย้อนหลังเปิดฟังบรรยายศาสนาเปิดทีวีศาสนาหรือฟังเรื่องราวของศาสนาพูดคุยอะไรในบ้านของเราเรื่องศาสนานี่คือคนที่อัลลอฮ์เมตตา ถ้าชีวิตของเราเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาพี่น้องครับนี่คือคนที่อัลลอฮ์เมตตา เพราะคนที่อยู่กับการรำลึกถึงอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะทรงอะไรครับรำลึกถึงเขาดังอายะกุรอานที่ได้อ่านไปแล้ว อัลลอฮ์บอกกับเราให้เราเป็นผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์และอัลลอฮ์ก็จะทรงรำลึกถึงเราวันนี้เราต้องเข้าหาอัลลอฮ์ก่อนคอยเอาตัวของเราเอาหูของเราเอาตาของเราเอามือของเราเอาเท้าของเรา เอาจิตใจของเราเอาตัวของเราทั้งหมดนั่นแหละในการที่จะต้องไปอยู่ในเรื่องของอัลลอฮ์ ใช้มือใช้ปากใช้สมองคิดในเรื่องของอัลลอฮ์ วันวันหนึ่งจะต้อง เรียกว่าตักตวงความดี มีเวลาว่างพี่น้องครับเราใช้โอกาสนะที่อัลลอฮ์ให้เรามีเวลาว่างให้เรานั้นซิกรุลลอฮ์มีเวลาว่างอยู่ที่บ้านพี่น้องครับอย่ามัวไปยุ่งกับเรื่องอย่างอื่นมากนักตักตวงความดีตอนนี้เราอาจจะมีภารกิจมีอะไรบ้างเราก็ต้องปลีกเวลาเพื่อที่จะมาสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์มีเวลาว่างหยิบกุรอานมาอ่านบ้างนะบางทีบางครั้งอ่านถอยหน้าถอยหลังหูกลมอะไรอ่านอะไรยังไงไม่ถูกพี่น้องก็ต้องเปลี่ยนนะครับเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่วันนี้ยังอ่านกุรอานของอัลลอฮ์ยังไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอ เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ในวันนี้ที่วันนี้ยังอ่านกุรอานแล้วยังอ่านผิดยังอ่านถูกเนี่ยพี่น้องจะกลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่มันภาคภูมิใจได้ยังไง ก็วันนี้ยังอ่านไม่ได้ เราเป็นมุสลิมมากี่ปีแล้วบางคนมาเข้ารับอิสลามเอาว่ากันไปแต่ก็ยังต้องเรียน นะครับยังต้องอ่านเพราะการอ่านกุรอานมันคืออิบาดะห์ไม่ฉะนั้นแล้วนบีคงไม่บอกกับเราหรอกว่าทุกตัวอักษรเนี่ยอักษรละ10ความดี เพราะนั้นมันจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนอย่างน้อยก็ต้องอ่านกุรอานในละหมาดแล้วก็ต้องอ่านให้ถูกกุรอานมันคือคำเรียกว่าเป็นดำรัสของอัลลอฮ์เป็นคำพูดของอัลลอฮ์วันนี้เรายังไม่ใส่ใจกับคำพูดของอัลลอฮ์เลย ผมเนี่ยมีโอกาสแล้วก็ได้สอนบอกกับพี่น้องเรื่องของกุรอานหลายครั้งหลายหนผมจะยกตัวอย่างบอกว่า แม้กระทั่งคำพูดของมนุษย์ คำพูดของเราเองเวลาเราสอนบอกกับลูกกับหลานให้ลูกให้หลานทำดีอย่างนั้นนะทำดีอย่างนี้นะอย่าไปทำชั่วอย่าไปทำเลวอย่าทำตัวไม่ดีนะ ด้วยความห่วงใย ถูกไหมพี่น้องเตือนลูกพี่น้องเตือนหลานบอกให้ทำดีนะปฏิบัติดีนะแต่ปรากฏว่าลูกหลานเนี่ยมันไม่ฟัง เราเองเนี่ยยังเคืองเลยเราเองยังโกรธลูกเลยเรายังโกรธหลานเลยทำไมมันไม่ฟังคำพูดของเราพูดจนปากจะฉีกถึงหูสอนให้รู้ศาสนาสอนให้ปฏิบัติตามหลักการสอนให้เป็นคนดีของอัลลอฮ์แต่ลูกหลานมันไม่ฟังเรายังโกรธเลยนี่คือคำพูดของมนุษย์นะ แต่กุรอานนะคือดำรัสคือคำพูดของอัลลอฮ์วันนี้เรายังไม่ใส่ใจเลยเหมือนกันหลายคนยังอ่านไม่ได้หลายคนยังอ่านไม่เป็นบางคนยังอ่านแล้วผิดผิดถูกถูกหุกกลมไหนตัจวิดอะไรยังไงไม่อ่านพี่น้องครับไม่สนใจและก็ทำให้เขานั้นเนี่ยพี่น้องบางคนก็ปล่อยปละละเลยไปเลยกับเรื่องเหล่านี้พี่น้องครับเราจะตายกลับไปหาอัลลอฮ์เนี่ยไม่รู้วันไหนนะและเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่วันนี้ยังอ่านกุรอานดำรัสคำพูดของอัลลอฮ์ยังไม่ได้เลยยังอ่านไม่ถูกเลยเราจะกลับไปในสภาพที่มันภูมิใจได้ยังไง เพราะนั้นเตือนกับพี่น้องและก็บอกกับพี่น้องว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญนะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราจะต้องหยิบมาอ่านกุรอานเนี่ยพี่น้องครับวันหนึ่งให้เราวางแผนเอาไว้ในการที่จะต้องปลีกเวลาอ่านกุรอานบ้างทรัพย์สินเงินทองที่มีต้องบริจาคบ้างปากของเราเนี่ยช่วงเวลาที่มันไม่ได้ทำงานหรือเราทำงานเนี่ยบางคนใช้มือทำงานใช่ไหมขายของ หรือทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ขับรถรับจ้างปากก็อยู่ว่างๆเนี่ยก็ซิกรุลลอฮ์ไปได้ คนที่เป็นแม่บ้านทำกับข้าวกวาดบ้านเช็ดบ้านถูบ้านทำงานบ้านปากก็รำลึกถึงอัลลอฮ์ได้ใจมันจะได้อะไรไม่ไปวุ่นวายกับเรื่องอื่นๆพอเวลาหัวใจของเรามันไปเตลิดไปกับเรื่องอื่นไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์เดี๋ยวไอ้คนนั้นมันด่ากันทางเฟซเดี๋ยวคนนี้มันทะเลาะกันใจเราก็จะไปยุ่งกับเรื่องอื่นแทนที่จะคิดกับเรื่องอัลลอฮ์ตัวเองก็เป็นกลายเป็นผู้ที่ขาดทุน ผลบุญก็ไม่ได้และหนำซ้ำบางทีบางครั้งไปยุ่งกับเรื่องของชาวบ้านจนกระทั่งตัวเองเนี่ยไปพูดเรื่องคนนั้นเรื่องคนนี้กลายเป็นฮักกุลอาดัม วันกิยามะห์ต้องเอาความดีที่ตัวเองทำเนี่ยต้องไปชดใช้เขาอีก นะเพราะฉะนั้น เรื่องดุนยาเนี่ยมันวุ่นเรื่องดุนยาเนี่ยมันเยอะ เราวันนี้สิ่งที่อัลลอฮ์สอนบอกกับเราทุกคนยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกูอันฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารออัลลอฮ์เรียกโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอัลลอฮ์เรียกบ่าวของพระองค์อย่างให้เกียรติว่าเป็นผู้ศรัทธาและอัลลอฮ์ก็เตือนพวกเราโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายจงปกป้องอันฟุสกุมตัวของท่าน วะอะฮลีกุมครอบครัวของท่านให้พ้นจากนารอไฟนรกของพระองค์เพราะฉะนั้นจะเอาอะไรมาปกป้องอ่ะก็ต้องเรื่องศาสนานี่แหละครับเราต้องคุยในบ้านของเราเรื่องศาสนาให้เยอะในบ้านเปิดกุรอานเปิดสิ่งที่เป็นเรื่องศาสนาฟังศาสนาพูดคุยกันเรื่องศาสนาอยู่ในบ้านอะไรที่มันไม่ดีอย่ามาพูด เรื่องของชาวบ้านเรื่องของอื่นอย่าไปพูดถ้าพูดเพื่อยกตัวอย่างพูดเพื่อให้ลูกได้คิดพูดให้เขาได้รู้ว่าเนี่ยคนทำแบบนี้ไม่ดีนะอย่างนั้นอย่างนั้นนะไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเอ่ยนามแต่มันคือสิ่งที่กำลังจะเป็นกรณีตัวอย่างอย่างนั้นว่ากันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เราทุกคนต้องขวนขวายเหมือนกันแต่ละครอบครัวมีอามานะห์แต่ละครอบครัวมีหน้าที่กุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะตินั่นคือสิ่งที่ท่านนบีสอนว่าทุกคนล้วนแล้วมีหน้าที่ผมก็มีหน้าที่พี่น้องก็มีหน้าที่หน้าที่ของเราแต่ละคนต่างกันไปบางคนอยู่ในสถานะหน้าที่ของตัวเองตอนนี้เป็นโต๊ะเป็นกีตอนนี้สถานะตัวเองหน้าที่ของตัวเองเป็นพ่อเป็นแม่ นะอยู่ในสถานะหลายอย่างเป็นลูกจ้างเป็นเจ้านายเป็นสถานะของการที่เป็นพ่อสถานะของการเป็นลูกหลายคนมีหลากหลายหน้าที่ที่อยู่ในตัวเอง แต่สิ่งที่สำคัญทุกหน้าที่นบีบอกต้องถูกสอบสวนว่าเราทำหน้าที่ได้ ครบถ้วนไหมทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ไหมคนที่พูดเองผมเองถามว่าดีกว่าไปกว่าพี่น้องไหมเราก็ต้องมองตัวเองและก็ไม่ใช่ว่ามองดีกว่าคนอื่นเราเองผมเองพี่น้องเองก็ต่างที่จะต้องแสวงหาต้องภาคเพียรต้องพยายามเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่อยู่กับความพยายามในเรื่องศาสนาในวันนี้ไม่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองครอบครัวของเราให้อยู่ศาสนาพี่น้องครับอยู่ดุนยานี้คนแบบนี้ถ้าไม่เอาศาสนานะ พี่น้องครับอยู่แล้วมันไม่รอด อยู่แล้วเราเนี่ยจะกลายเป็นผู้ที่ขาดทุนอยู่ในดุนยานี้มีเรื่องอะไรตาอะไรมามีสิ่งอะไรต่างๆมามันเป็นบททดสอบของเราทั้งหมดเลยและมันจะเป็นบททดสอบว่าเราน่าจะออกห่างจากอัลลอฮ์ไหมบางทีบางครั้งนะครับเราเรียกว่าเจอเรื่องอะไรมานะเจอเหตุทดสอบบททดสอบอะไรจากอัลลอฮ์มาบางทีบางครั้งเราลืมลำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ลืมคิดไปว่าอัลลอฮ์กำลังทดสอบเราพี่น้องครับมันก็ทำให้เขานั้นเนี่ยออกห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์บางทีโวยวายกับปัญหาเวลามีปัญหาอะไรมาโวยวายก่อนโมโหก่อนนะครับหรือไปโทษคนนั้นโทษคนนี้ก่อนนี่แหละคืออีหม่านของเรายังอ่อนแอแต่ถ้าเป็นคนที่เรียกว่าซอบัตได้อดทนได้นบีบอกเวลาเจอเรื่องปุ๊บ แล้วก็ซอบัตเลย อัลกุรอานหรือในหะดีษของท่านนบีก็บอกไว้เหมือนกันว่าคนที่เจอกับบททดสอบเนี่ยมันคือคนที่อัลลอฮ์นั้นเนี่ยเรียกว่ากำลังให้อะไรครับสิ่งที่เป็นความดีกับเขา ในหะดีษท่านนบีบอกว่ามันเป็นความประหลาดเหลือเกินสำหรับคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยอาญาบันมันเป็นความแปลกประหลาดเมื่อเวลาเขานั้นได้รับสิ่งที่เป็นความดีเขานั้นก็ชาการอเป็นผู้ที่อะไร ขอบคุณเป็นผู้ที่ลำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ได้ดีไม่ลืมอัลลอฮ์ แต่พอเวลาเจอกับสิ่งที่เป็นบททดสอบนบีบอกเมื่อคนคนนี้ที่เป็นผู้ศรัทธาเขาเจอบททดสอบนบีบอกเขาก็ซอบารอเขาก็ซอบัรเขาก็อดทน ได้ความดีทั้งขึ้นทั้งล่อง เมื่อเจอความดีได้รับสิ่งที่ดีก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ไม่ลืมอัลลอฮ์เลยอัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณต่อพระองค์สรรเสริญต่อพระองค์อย่างสุดซึ้ง แต่พอเวลาเจอกับสิ่งที่เป็นบททดสอบที่มันช้ำใจที่มันเสียใจสุดๆเราก็ซอบารออดทนนึกถึงอัลลอฮ์เหมือนกัน นี่แหละเขาได้ผลบุญทั้งครึ่งทั้งล่องเวลาได้ดีก็ขอบคุณเวลาเสียใจก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์เพราะนั่นคืออีหม่านที่เขาเชื่อในหัวใจว่าทุกเรื่องทุกอย่างในชีวิตเป็นการกำหนดที่มาจากอัลลอฮ์และเขาก็รู้ว่าบททดสอบที่เกิดขึ้นในชีวิตอัลลอฮ์กำลังจะให้เขาเจอกับสิ่งที่เป็นความดีเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จะตอบแทนทดแทนให้มากกว่าสิ่งที่เรานั้นได้เสียไปวันนี้เราอาจจะเสียใจเดี๋ยวอัลลอฮ์ให้ทางออกเราให้เราเจอกับสิ่งที่ดีกว่าซอบัตได้อดทนได้พี่น้องครับนึกถึงเรื่องเหล่านี้วันนี้ผมอาจจะพูดแจ้วแจ้วแจ้ววันหนึ่งเจอบททดสอบกับตัวเองผมเองก็ต้องระงับตัวเองให้ได้เช่นเดียวกัน เพราะเราก็คือมนุษย์ เป็นมีเลือดมีเนื้อมีความเจ็บมีความปวดเสียใจร้องไห้มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องไม่ลืมอัลลอฮ์ นะต้องไม่ลืมอัลลอฮ์แล้วก็ผ่านบททดสอบไปให้ได้พี่น้องครับวันนี้เนี่ยเราเนี่ยดีกว่าใครหลายๆคนมากแค่ไหนแล้วพี่น้องมุสลิมของเราหลายๆจังหวัดหลายๆสถานที่ทางภาคใต้ทางอยุธยาทางไหนแต่แล้วแต่เนี่ยพี่น้องครับเจอน้ำท่วมเจอบททดสอบเจออะไรต่างๆวันนี้เนี่ยเราอยู่ในดุนยานี่เราอยู่ในที่นี้ในบ้านเราตรงนี้อยู่อย่างสุขอยู่อย่างสบายนะประกอบอาชีพทำมาหากินกันได้สะดวกนะครับอาจจะกระท่อนกระแท่นหน่อยอาจจะไม่เจริญมากนักขายของอาจจะไม่ค่อยได้ดีนักหรือทำธุรกิจอะไรอาจจะไม่ค่อยได้มากนักแต่เราก็ยังอยู่ได้ไม่เจอบททดสอบอะไรที่มันหนักๆเหมือนกับเขา ขอบคุณต่ออัลเลาะห์เรื่องศาสนาเนี่ยพี่น้องครับจะสอนให้เรานั้นเป็นผู้ที่มองคนที่เขาลำบากกว่าเราและเราจะมีกำลังใจฮึดสู้ อย่าไปมองคนที่เขาสูงกว่า ถ้าเราอยู่ในดุนยาอยู่ในศาสนานะถ้าเราไม่เอาศาสนาเนี่ยเราก็จะมองคนที่เขาสูงกว่าแล้วเราก็อยากจะทะเยอทะยานอยากจะให้เหมือนเขาอยากจะให้ได้เหมือนเขาอยากจะสำเร็จเหมือนเขาอยากจะรวยเหมือนเขาอยากจะเป็นอย่างเขาแล้วมันก็ทำให้เราเครียด แต่ศาสนาสอนให้เรามองคนที่ต่ำกว่าที่เขาแย่กว่าเราเราเนี่ยดีกว่าเขาขนาดไหนแล้วบางคนเจอบททดสอบยิ่งกว่าเราซะอีก แล้วเราก็จะมีกำลังใจ เราจะขอบคุณต่ออัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์เราเนี่ยลำบากแค่นี้เองคนอื่นเขาลำบากยิ่งกว่าเราซะอีก อัลฮัมดุลิลละห์เพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้เรานั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าลืมในการที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ในทุกโอกาสเวลาเราได้ดีหรือเวลาเรานั้นเจอบททดสอบเราเศร้าโศกเราเสียใจมีปัญหาเรื่องใดในชีวิตก็อย่าลืมซอบัรอดทนต่ออัลลอฮ์เพราะมันคือความดีที่พระองค์นั้นจะส่งตอบแทนให้กับเรา อากูลูกาลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะลีวะละกุมมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรอฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาห์นะฮ์มะดุฮุวะนัสตะอีนูฮุวะนัสตัฆฟิรุฮ์วะนะอูซุบิลลาฮิมินชูรูริอันฟุซินาวะมินซัยยิอาติอามาลินามัยยะฮดิฮิลลาฮุฟะลามุฎิลละฮ์วะมัยยุดลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ละกัดกาลัลลอฮุตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีมอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลละชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีนร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาจินาวะซุรริยาตินากุรเราะตะอะยุนวะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามาร็อบบะนาลาตุซิกกุลูบะนาบะดะอิซฮะดัยตะนาวะฮับลานามินลาดุนกะเราะห์มะอินนะกะอันตันวะฮาบร็อบบะนาฆฟิรลานาวะลิอิควานินัลลซีนะซะบะกูนาบิลอีมานวะลาตะญะอัลฟีกุลูบินากิลลันลิลลซีนะอามานูร็อบบะนาอินนะกะรออูฟุรเราะฮีมร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานา วะตัรฮัมนาลานะกูนันมินัลคอซิรีนอัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะญันนะฮ์วะนะอูซุบิกะมินันนารอัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกอนฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลาร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตะวะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุกุมบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูน